คือเราใช้เครื่องตัดหญ้า ที่เป็นเครื่องร่อนจะตัดง่ายกว่าเครื่องตัดหญ้าที่เป็นรถเข็นนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นตอ สูงนะเนี่ยฝังลึกต้นมีขนาดที่ค่อนข้างจะสูงยาวอย่างนี้นะครับ เวลาวิ่งเนี่ย หรือมันจะติดนะครับติด แล้วก็อาจจะไปพันกับ มอเตอร์นะครับใบพัดตัวนี้นะ นี่นะครับ แล้วเครื่องก็จะดับ เครื่องมันจะดับนะฮะทีนี้วิธีแก้นะครับ หนึ่งเลยคือปรับล้อ ลงให้สุดเลยนะครับ ให้มันลอยขึ้น นะครับ ข้างหน้าแล้วก็ข้างหลัง อันนี้ผมเปิดไว้เพราะว่าให้หญ้ามันกระเด็นออกนะครับ แต่ว่าเขาจะมี กล่องสำหรับใส่หญ้ามาให้ อันนี้เดี๋ยวเราจะปรับความสูงของ ตัวเครื่องตัดหญ้าลงอีกเพราะว่า เรา เล็มตัวต้นสูงออกแล้วเราก็จะเล็มให้หญ้ามันต่ำลงนะครับ ข้อดีของเขาก็คือจะตัดหญ้าได้เรียบนะครับ เรียบเนียนกว่าแบบเครื่องร่อน เครื่องร่อนนี้เหมาะสำหรับพื้นที่ที่มันไม่ เรียบนะครับ นี่เราใส่นะฮะเช็ค ใส่ฟิวส์ นี่นะครับฟิวส์ แบตเตอรี่นะครับ นี่ดูเช็คแบตเตอรี่นะครับ ถ้าอย่างเงี้ยเต็มอยู่นะฮะการใช้งานก็ขึ้นอยู่กับ หญ้าชนิดหญ้าถ้าเป็นเครือนี่แป๊บเดียวแบตหมดนะครับ เพราะว่า เครื่องจะทำงานหนัก หรือถ้าเป็นหญ้าสูงนะครับ ถึงไม่ใช่เครือ ก็จะทำงานหนักเหมือนกัน แล้วก็จะทำให้เครื่องเนี่ยร้อนไวและแบตเตอรี่หมดไวนะครับ แล้วแบตเนี่ยถ้าร้อนเนี่ยชาร์จไม่เข้านะ มันต้องเย็นสักพักแล้วก็เขาก็จะชาร์จเข้าปกติเองนะครับ ไม่ต้องตกใจนะ แล้วก็เราควรมีแบตสัก2ลูกนะครับ ไว้สลับชาร์จ นี่นะครับ เราใส่เสร็จปุ๊บ ปรับ ผมจะปรับด้านหลังนะครับ ให้มันลงต่ำเพื่อจะให้มันกินหญ้า ได้ มากขึ้นเนาะ นี่นะครับปรับกด ลงสุดเลย นี่นะฮะมันก็จะ ด้านเนี่ยจะลงเรียบลงไปอีกนะครับ ตัวเครื่องเขาจะมี safety นะครับ ถ้าเราไม่กดตัวนี้ เครื่องจะไม่ทำงานนะครับนี่ กำซ้ายหรือกำขวาก็ได้นะครับ เราก็ใช้งาน อันนี้ก็คือมันลงต่ำ นี่เดี๋ยวเราดูตอนี่นะครับ อันนี้มันผมปรับเฉพาะด้านหลังนะ เดี๋ยวผมจะปรับด้านหน้า ขึ้นอีก เอาสักสุดเลยนะลองสุดเลย นี่ยังไม่สุด ปรับให้ซ้ายขวาเท่ากันนะครับ ไม่งั้นล้อมันจะ ลอย อันนี้ถือว่าต่ำมากเลย เรามาดูตอนะครับ นี่นะแต่ทีนี้เวลาเราเลื่อนนะครับ มันจะติดนะครับ เพราะว่าดินยังไม่เรียบ แต่ถ้าเป็นสนามหญ้าที่เรียบเนี่ยดูเนี่ย นะครับ ล้อมันจะถึงพื้นอยู่แล้ว แต่เวลาตัดเนี่ยตอจะลงต่ำมากนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะใช้วิธีการปรับ หน้าต่ำหลังสูง หรือหน้าสูงหลังต่ำก็ได้นะครับ แต่ว่าผมว่าหน้าสูงดีกว่า เพราะว่าเวลามัน เลื่อนจะไม่ติดนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะเอาหญ้าเท ทิ้งได้นะเทเป็นปุ๋ยเป็นอะไรก็ได้นะครับ อันนี้จะมีความปลอดภัยนะครับ เวลาโดนเศษแก้วเศษอะไรเขาก็จะกระเด็นเข้ามานี่ก่อน เศษไม้เหมือนกันโดยเฉพาะไม้แห้งจะอันตรายมากบางทีมันจะกระเด็นปักขาได้นะฮะ นี่นะครับ เรือเป็นเครื่องตัดหญ้านะครับของ Osuka นะครับ เป็นระบบ แบตเตอรี่เนาะ เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ อันนี้ใครสนใจก็กดลิงก์ที่ กระบุงได้เลยนะครับ